สวัสดีครับ มื้อนี้ผม เอ แปดเจ็ด ครับขายรถไปนำเล่นดนตรีไปพร้อมมีเรื่องราวดีๆมีรถสวยๆ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆมานำเสนอครับมื้อนี้ครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องเราครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับ เพจร้าน แปดเจ็ด บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับอยู่บ้านตรงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับผม อ่ะมาเบิ่งกันมื้อนี้มีหยัง ข้างหลังผมนี่ครับ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบสอง ครับตัวท็อปครับตัว G เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้สิเปลี่ยนโฉมแล้วครับอ่าเปลี่ยนโฉมแล้วเอิ้นว่าโฉมแชมป์เนาะครับเนาะเอ้ามาเบิ่งกันครับ โดยรวมรถสีขาวสวยๆครับรถสีขาวสวยๆ ไฟหน้าใสๆนะครับไฟหน้าใสๆมีคิ้วโครเมียมแต่งเรียบร้อยครับอ่ามีคิ้วโครเมียมแต่งเรียบร้อยครับผม อ่าด้านข้างมาด้านนี้ครับเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับแม็กโรงงาน แม็กเดิมโรงงานไปเฮ็ดสีดำหนาเงามากครับอ่าสวยๆแบบนี้ครับ เพิ่มความสวยงามหรูหราขึ้นมา สีสันโดยรวมครับคันนี้สีกับเหมือนเดิมครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสีสวยๆบ่เคยชนหนักครับ บ่เคยชนหนักบ่เคยจมน้ำอ่ะ มือเปิดโครเมียมครับ มือเปิดโครเมียมเบ้ามือจับแต่งไม้พร้อม กันรอยเล็บนะครับสวยๆอ่าฝาถังน้ำมันอ่าตัวนี้ก็ใส่โครเมียมมาสวยๆแต่งรอบคันครับ จุดแต่งรอบคัน ด้านหลังคือกันครับ คิ้วไฟท้ายโครเมียมอ่าสวยๆคิ้วไฟท้ายโครเมียม อ่า คาดเอวโครเมียมสวยๆครับผมขาวสลับกับโครเมียมครับคันนี้ ครับสวยๆสีสัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม มีรอยแน่เล็กน้อยอ่าแบบนี้ครับ ตามการใช้งานเป็นอ่า นิดน้อยนะครับเดิมแต่ว่าถ้าอยากให้ผมเก็บรายละเอียดให้ได้ครับตัวนี้ไม่มีปัญหาครับผมอยากให้ ทุกมองสวยไม่มีรอยเลยก็ได้เก็บให้ได้ครับ ด้านข้างด้านซ้ายครับสวยๆยางยังเต็มๆใส่เงาๆครับผม ใส่เงาๆโดยรวมสวยงามครับคันนี้ กระจก บ่มีห้อยแตกบ่มีห้อยร้าวบ่มีห้อยสะเก็ดหิน ภาษีปีหกแปดครับเดือนกันยาครับอ่าใส่ได้อีก เงาครับผมอ่า มาดูภายในกันครับ สำหรับภายในตัวนี้ครับตัว G ที่ได้เบาะหนังครับผม ได้เบาะหนัง เบาะหนังจากโรงงานครับอ่า ได้เบาะหนังโรงงาน มี Airbag เอ บี เอส ครับตัวนี้ครับผม Airbag เอ บี เอส เนาะครับเนาะเออ คอนโซลสวยๆแน่นๆเหมือนเดิม พาลังค่าสวยครับพาลังค่าสวย Avanza คอดีก็คือมีแอร์สองตอนครับ Avanza ทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่นแรกแล้วจะมีแอร์ให้สองตอน ฟังผู้โดยสารก็สิบ่ฮ้อนครับ มีแอร์ให้พร้อมแอร์หลังคา อ่าสวยๆครับ แผงประตูแน่นๆน็อตประตูไม่ขยับเหมือนเดิม น็อตประตูสวยๆสวยๆ อ่าฟัง ฟังไผ่กับเบาะหนังครับแน่นๆคือเก่าไม่ค่อยขาด ให้เรา แอร์เหมือนเดิมครับ สวย สวยๆกันเลยครับนี่ สวย มาดูด้านหลัง ด้านหลังกันก่อนครับ ด้านหลังสวยๆมีถาด ถาด กันความสกปรกได้เบาะตัวนี้พับได้ครับเบาะเป็นซาแต่เขาพับไปก็สิ บรรทุกของได้หลายขึ้นอืมพับได้หรือว่าสิยกขึ้นไปเลยก็ได้นะครับตัวนี้ ยกขึ้นไปเลยก็ได้ เบาะนั่งแถวสาม นั่งได้จริงครับผม อ่ะมาเบิ่งเบาะนั่งแถวสามกัน เบาะนั่งแถวสามนี่ครับผม นั่งได้จริง กว้างขวางพอประมาณครับกว้างขวางพอประมาณ กว้างขวางพอประมาณเด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีครับตัวนี้อ่า แผงประตูยังแน่นครับ สีดำสะอาดสะอาดบ่ขาดบ่ร้าว น็อตประตูฝั่งนี้คือเก่าครับ บ่ขยับครับน็อตประตูบ่ขยับ น็อตประตูบ่ขยับครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก เกียร์อัตโนมัติ ครับผม วิทยุเดิมโรงงาน คันนี้เลขไม่อยู่ที่ไหนมาเบิ่งครับ แสนกับห้าพันครับ เลขไม่หน่อยครับไม่แค่แสนกับห้าพันเลย ไม่แท้ๆอ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันครับ อืม เครื่องนิ่งๆไฟโบโชครับ ไฟโบโชอุ้ยไฟโช เครื่องนิ่งๆเงียบๆครับเครื่องพันห้าร้อยซีซีตัวนี้ Toyota Avanza นะครับเนาะอ่า ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ครับมาเบิ่งใกล้ๆครับบ่สั่นครับ บ่สั่นเลยตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่ ควันบ่ไหลครับควันบ่ไหล ชักเข็มวัดให้เบิ่ง น็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับ อ่า ฝากระโปรงเดิม หม้อขวาอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบ น็อตฝั่งขวาไม่ขยับ น็อตแก้มยังบ่ขยับคือเก่าครับสวยๆใสๆข้านเดิมๆ ข้านเดิมๆ เกตอยู่ครบ น็อตแก้มฝั่งขวา ยังบ่ขยับ ใส่กันยาวๆครับสำหรับ Toyota Avanza อ่า รถเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆหลายคนหาครับ Toyota Avanza นี่ขายดีนี่คันนั้นคันที่ราคาเก้าหมื่นกว่าบาทอ่าสิเป็นโฉมแรกแต่ว่าราคาเก้าหมื่นกว่าบาทติดจองแล้วครับคันนั้นติดจองแล้ว เอฟ ซี จากต่างประเทศโอนเงินมาจองครับ ติดจองไปแล้วสำหรับคันนั้นราคาเบาหลักหมื่นครับแต่คันนี้อ่ะปีสองพันสิบสองมันโฉมใหม่กับราคาก็สินั่นมาหน่อยแต่ว่าก็รับรองว่า ได้ของดีราคาถูกคือเก่าครับรับรองว่าราคาถูกเราก็ได้รถดีรถมาตรฐานครับ คันนี้ Toyota Avanza เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบสอง ตัว G นะครับเกียร์อัตโนมัติเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับผม อ่ารถคันนี้เครดิตดีดาวได้ครับผ่อนได้ครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท อ่าได้รถปี สองพันสิบสอง นะครับเนาะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับผม อ่าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อกันมาครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับ เพจร้าน แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับช่องของเราโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสอง search ก็ว่าศิลปินรถบ้านมือสองครับขึ้นมาทันทีครับอ่าสำหรับมือนี้Toyota Avanza คันนี้ฝากไว้ครับผมขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับมือนี้สวัสดีครับ